俺に任せて下がってな。
หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆ ตัวดีๆ แรงสูง win rate สวย ไว้เล่นราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท พี่ขอแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัส อาร์ วี ที่ปลอดภัยไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
遅い。まだまだ。しょうがねえな、下がってろ。容赦はしねえぞ。行くぞ。容赦はしねえぞ。行くぞ。容赦はしねえぞ。行くぞ。容赦はしねえぞ。卍解大紅蓮氷輪丸。蒼天に座せ氷輪丸。やったて卍解大紅蓮氷輪丸。行くぞ。やってた。
First blood.
ここで永久に凍ってろ。遅い。よし、いいぞ。
Dragon has been defeated.
すべての空は俺の支配下だ。